ตอนนี้อายุห้าสิบหกปีแล้วค่ะ แต่ก่อนนี่ฝ้าหนาจางแล้วก็จางลงเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ หมดปัญหาเรื่องฝ้าไปแล้วนะคะนี่ เพราะเซรั่มตัวนี้ค่ะ NISITSERUM ค่ะ เซรั่มเกลือหิมาลายันค่ะ ใช้หยดลงไปอาบน้ำเสร็จนี่ค่ะ ใช้หยดหยดหยดแล้วก็หน้าแล้วก็ลูบไปตามลำคอนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนเช้าอาบน้ำก่อนไปทำงานหรือก่อนนอนนะคะ เนี่ยเห็นไหมซึมเซรั่มซึมเร็วมากเลยค่ะ ไม่ไม่ไม่เหนียวนะคะ เนี่ยค่ะนะคะทา ทา
ปัญหา
ง่ายๆแค่นี้ค่ะทำให้ผิวเรียบเนียนนะคะ
เต่งตึงยาว
เต่งตึงเนี่ยค่ะเนี่ยเนี่ยจากที่เคยเป็นมีริ้วรอยเป็นร่องค่ะ หน้า
ตอนนี้นะ
หน้ามีออร่าเป็น เห็นไหมคะ อืมมีคนทักว่าหน้าเด็กห้าสิบหกแล้วเหรอคะเนี่ย ไปทำทุกวันนี้ยังทำงานอยู่นะคะเนี่ยตัวนี้เลยนะคะ
เจ็ดเซรั่ม
NISITSERUM ค่ะ เซรั่มเกลือหิมาลายันค่ะอยากให้ลองใช้กันดูนะคะ
ดูนะคะ
ดีมากๆเลยค่ะ